จะไปซ้อม
เฮ้ยเฮียทิ้งภาระให้กูแต่ไม่พากันนะเว้ยพาไม่ทัน
ตอนแรกกะจะหยุดก่อนมัน7คลิปแล้วไง
แต่เอาไว้ detail ข้อมูลอะเดี๋ยวเอาไว้คุยหลังไอ้นี่ก็ได้
นี่ช่อง
Nerd Talk
ใช่เป็นพอดแคสต์
Nerd Talker แต่ผมอะ จะไม่ถึงกับวิจารณ์อะไรนะผมอะถ้าในมุมผมอะบางอันผมอาจจะเสนอในมุมที่แบบเอ้ยผมมีไอเดียจากต่างประเทศมาเสนออะเป็นเทคนิคเผื่อจะเอาไป
ขยายความเนาะ
ใช่ครับใช่
บอกต่อแล้วต่อ
เดี๋ยวเราไปไอ้หน้าข้างล่างก็ได้ครับ
เพราะผมทำยูทูบมาสักพักแล้วจะ2 ปีได้แล้ว
เฮ้ยดี บอกเลยนะถ้าทำไว้แล้วดีเพราะว่าผมอะคิดมา2 ปีแต่ว่าผมเป็นคนที่มีอีโก้เรื่องความละเอียดแล้วแบบเหมือนกับมันทำให้งานไม่เดินแต่ที่ผมละเอียดอันนั้นผมมองว่าการถ่ายคลิปมันต้องให้ข้อมูลความรู้ระดับหนึ่ง
4-0ครับ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โทษครับโทษครับโอ้โห พลาดจริงพลาดจริง
แต่ผมหยุดมาสัก4 เดือนแล้วเพราะว่าทีมเรางานยุ่งอะไรอย่างงี้
อืม
ยอดทุกอย่างก็ค้างไว้อย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
ไม่เดินเลยเหมือนกัน เพราะว่าเป็นแบบนอกเวลาไม่ได้รายได้ไง
อ๋อ ยังทำเพราะสนุกหรือว่ายังไง
ทำเพราะสนุกแต่ว่ามัน แบบทุกคนยิ่งโตขึ้นความรับผิดชอบมันมากขึ้นเนี่ยทำตั้งแต่แบบว่าเรียนจบใหม่ๆอย่างเงี้ยจนทำงานมาได้สัก4
อ๋อ
ปีแล้วมันเริ่มงานมันเริ่มเยอะขึ้นไงมันก็เจียดเวลามาได้น้อยลงอะไรเงี้ย แต่ว่างก็จะพยายามทำมันก็ไม่ถี่เท่าเมื่อก่อนเนี่ย อ่าอ่า เออ
สวยครับ
อุ้ยชนมันนะ นี่มาจากศรีราชาเหรอไกลอยู่
ครับ เพราะว่าผมเรื่องน้ำมันด้วยเนาะ แล้วก็
นี่มาเล่นถึงนี่อะ
โปรเจกต์อ๋อไม่ไม่เดิมทีผมเล่นกับพวกเฮียอยู่แล้วไง แต่ว่า
อ๋อ
ผมไปทำงานที่นู่นเพราะหนึ่งคือ ชอบต่างแดนเพราะเรื่อง อาหารเรื่องการอยู่มันแบบ มันไม่แพงเท่าอยู่เนี่ย
ค่าครองชีพมันต่ำกว่าเนาะ
Yes sir
มันไม่เหมือนแถวนี้
ไม่แล้วผมบอกตรงๆนะอาหารแม่งอร่อยจริง <laughs> ใช่โดยที่ราคาไม่แรง
แถวโน้นอะนะ อาหารก็เหมือนกรุงเทพอะเนาะ
ใช่ เออ พอดีว่าก่อนหน้านี้ผมทำพวก ร้าน warehouse มาก่อน เคยมีประสบการณ์ทำร้านมาก่อน
ชานมไข่มุกนะ
Yes sir ไปเป็นพนักงานประจำไป
ทำ เป็นพนักงานประจำอยู่หน้าร้านเลยเนาะ
ใช่ครับ แต่ว่าที่ไปทำเพราะว่าหาประสบการณ์แบบเราอยากได้ความรู้อยากรู้ว่าพวกพนักงานเวลาเขาทำอะไรเขามีความเครียดเขามีอะไรยังไงเราก็จะได้เรียนรู้
เป็นไงองค์กรเขาดีไหมอยากรู้เหมือนกัน
หัวขึ้น
อืม
แต่ก็ดีก็ดี
ศูนย์ว่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ข้างนี้ยังไม่ลงเลยนะ5 นาที6 นาที ได้แล้ว
<laughs> ไม่ต้องบายบาย
อ๋อต้องพากใส่กล้องด้วยเหรอ
ใช่ป่ะเดี๋ยวมาเสร็จจะได้ยิน
ขาคนเล็กเลย ขาเล็กมาก
ขาเล็กใช่ไหม
ขาเล็กมาก
ขาเล็กใช่ไหมขาเล็กใช่ไหม
เล็กมากโดดสูงอีก
ขาเล็กโดดสูงไปสลับกัน
เดี๋ยวเขาลงไปแล้ว
<laughs> อะไร
มันเดินลงไปแล้ว
ไม่แต่ผมมันดูเขาตั้งแต่ก่อนถ่ายแล้ว
14 ครับ
มึงเพิ่งมาไงกูดูมาหลายอาทิตย์แล้ว
เอ้ยใช่ใช่ใช่ไม่แต่เขาเหมือนเดิมเลยนะเอาผมยอมรับเหมือนเดิมเลยนะ
ลงมาเมื่อกี้
ลงครับลง
12ครับ มองไม่ทัน
โอ้ยจ่ายพี่อาร์ตเลย เฮ้ย สวย สวัสดีครับผม
เฮียนัดนี่กับปลาช่อนไอ้สัตว์
เฮ้ยนี่ไงเราได้สปอนเซอร์แล้ว
ฮะ ทำไม
จับนี้
นี่ไง
แม่งวุบก็ไปหัวปลาช่อนเลยเฮีย
พี่ปอนเราได้สปอนเซอร์แล้ว
อะไร อะไรอ่ะ
เว้ย หวยพี่
ได้สปอนเซอร์
กูเพิ่งหายโควิดมาสมองช้านิดนึง
ใช่ กูกำลังคุยเรื่องอื่นอยู่มันรับแค่เรื่องเดียว
เป็นไงหนักไหมพี่
โอ้ยสวยมาก
หนักอยู่นะ
เฮ้ยโอ้โหนินจาอยู่นี่นี่หว่าเดี๋ยว
โอ้โห
เกินแนะนำเกิน100
6 ครับ
โลอย่าเป็นนี่
วันอังคารที่ผมแพ้มา
ผมไอ้นี่ไงผมโมเดอร์นาแล้วสองเข็มแต่ผมคิดว่ามีช่วงหนึ่งผมเป็นแต่ไม่ได้หนักมากมันหายแป๊บอะ ที่ผมที่ทำงานอะ
อืม
<coughs> ขึ้นสองขีดแต่แกดูแบบสองขีดแบบบางอะแล้วปรากฏว่าแกไม่ได้เป็นอะไรเลย
เหมือนแฟนพี่อะตอนเป็นใช่ไหม ตอนแรกพี่เป็นก่อนใช่ไหม
ใช่
พี่เป็นอยู่10 วัน5 วันแรกพี่ลุกไม่ได้หนาวสั่นทั้งวันเลย
ครับผม
แล้วก็ต้องห่มผ้าตลอดปิดแอร์ปิดพัดลม
คะแนนครับ
ครับผมอุ้ยสวย
แล้วหายใจไม่ออกเพราะว่ามันม
45 ครับ
ีเสมหะเต็มคอเลย
อืม
แล้วก็สั่นเหมือนแค่เป็นไข้หวัดใหญ่ น้องชื่ออะไรครับ
ใช่
ไม่เคยเห็นเลย
แจ็คคนนี้
ใช่ครับ
แจ็คครับโอเค
แจ็คครับ เออผมบอกก่อนผมชื่อโอมนะ
น้องน้องใช่ไหมอายุเท่าไหร่
27ครับ
27โอเค30พี่ไม่เป็นไร
โอเค คือผมอะในเท่าที่ผม research อะผมไปดูว่าสังเกตไหมพี่ NBA อเมริกาอะไรพวกเนี้ยผมไม่ได้อวย ความเป็นไอ้นู่นไอ้นี่นะแต่ ดูว่าวิธีการใช้ชีวิตเขาคืออะไรยังไง คือเราก็ต้อง save ตัวเองพี่แต่ประเด็นคือ การใช้ของเขาคือเขาแบบเหมือนกับเขาไม่วิตกอะไร
อ๋อครับคุณบุ๊คครับ
ใช้ชีวิตมีความสุขไง
คือต่อให้ติดก็ช่างแม่งอะ feeling แม่งแบบนั้นเลยแต่ผมไม่ได้แบบว่าเฮ้ย ทุกคนต้อง
ไม่แต่ว่าเอาจริงนะตอนตั้งแต่ติดมา
3 นาทีครับ
เชื้อมันมาทั้งหมดที่วงพี่นะ6 คนมีพี่เป็นหนักคนเดียว
อืม
เออที่เหลือไม่เป็นไรก็แบบ
2 คะแนน
คุยเรื่องปกติดูทีวีปกติ แต่พักผ่อนอ่ะอยู่บ้าน
อืมอืม
5-8ครับ
ก็เลยส่วนน้อยจริงๆที่จะเป็นหนักอ่ะ
ครับ
ถ้าน้ำหนัก100บวกอะไรเงี้ย ก็อย่าถึงแล้วกัน น่าจะมีแบบพวกชั้นไขมันไปเบียดปอดเบียดอะไรเงี้ยเวลาเป็นหนักๆมันหายใจไม่ทันไง
อืม
เรียบร้อยเลย
โอ้ยเฮียเบา
เส้นครับ
ตรง
วัดเบรกครับ อ่า ไป
ตอนนี้พี่แบงค์อะบางจังหวะที่ผมยืนนิ่งผมขออภัยด้วยถ้าผมล้า
ไม่ไหวไม่ไหวบอกกันไม่ไหวบอกกันไม่ไหว
ใช่ใช่ แต่ว่าผมพยายามอยากจะเล็งจังหวะไอ้แบบเนี้ยแหละหมายถึงว่าถ้าวิ่งกลับอะ
ไม่ไหวบอกกันครับพี่ยังอยู่
<laughs> นี่ก็รอเล่นแบบประจำมันจะได้แบบ
วันนี้ อากาศมันร้อนเหลือเกินว่ะ ร้อนเกินไปวันนี้3 คะแนนไหม3 คะแนน
ต้องมาเล่นทุกอาทิตย์เลยเหรอ
ตอนนี้โอมอะอยู่ศรีราชายาวแล้วก็อีกอย่างคือ
ต้น
ปีเนี้ยพี่เก่งผมมีโปรเจกต์ว่าอยากจะทำผลงานหนึ่งแล้วแบบเหมือนสมัครพวกช่อง
แอร์บอล
YouTube ดังๆอ่ะ เพื่อมาทำ edit เขาอยากจะเรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็อาจจะเอาไปสมัครเป็นผลงานคือเราก็พยายามอยากจะมุ่งโฟกัสตรงนู้นแต่ในขณะเดียวกันโปรเจกต์ที่ผมจะทำอ่ะช่องผมจะ
คะแนนครับผม
แอบเกี่ยวกับบาสเนี่ยแหละแต่แค่ว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
3 เท่า
ผมยังไม่อยากบอกเยอะผมอยากให้
3 คนเท่ากัน
พร้อมเมื่อ
ผล
โอ้ไฟหลังมา
ไหร่บอก
ได้คือผมอะกะว่า
กินนิ่มครับ
รู้ไหมสิ่งที่ผมต้องการตอนเนี้ยคือคุณภาพ ของแบบ
10-15ครับ
คนดูแล้วเขาวิจารณ์ผมอะ
นาทีหนึ่งครับ
แล้วก็คุณภาพคลิปแล้วก็ความสม่ำเสมอคือสิ่งที่ผมมอง คือผมทดลองหลายหยอกแล้วมันไม่ work พี่ คือไม่ work ก็เลยรู้สึกว่าถ้าทำลงไปแล้วขนาดเรายังไม่ดูอะแล้วคนอื่นมันจะดูเหรอวะ
น้ำช็อต
get ไหมพี่ ต่อให้เขาจะบอกว่าเอ้ย ส่งลงไปเถอะเดี๋ยวคนมันก็ดูมันไม่จริงอะ
ลงไป ว่าเปลือง
อืม
พลังใจว่ะ
คือถ้าสมมุติว่า
12-15ครับ50 วิครับ
เรานับมันล่ำขึ้นนะเนี่ย ไม่แข่งมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไม่พี่เหมือนเขาไปฟิตเนสอันนั้นนี่ผมไม่ชัวร์นะแต่เหมือนเขาไปฟิตเนส
หนักขวาตัดหลัง รับบอล ตัดกลาง
แต่ผมว่าฟิตเนสอะช่วยเยอะนะเอาจริง
มานี่ jump shot
ผมพูดตรงๆอะสมัยก่อนใครที่บอกว่าเอ๊ะ
ฟาวได้ครับสองคนไป fast break
เขาเรียกว่าอะไรวะ เล่น เล่นบาสอะอย่าไปฟิตเนสอะผมบอกตรงนะพลาดยังไงฟิตเนสก็ช่วย
turnover มา
แต่แค่ว่าไม่ใช่กล้ามปูอะ <laughs> คือกล้ามปูบางคนเก่งก็มีมันขึ้นอยู่กับสรีระด้วยพี่
ถูกรัด จิ้มออกไปครับ
สวย
เนี่ยผมว่าจะผมจะเสนอพี่บอลอย่างหนึ่งว่าถ้าเราสามารถตั้งกล้องได้สูงอ่ะเราจะมีกล้องซูม เราจะมีกล้องซูม